สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ROV Channel กันใน map นี้นะครับทุกคน คือบอกกันเลยว่าเป็น map ที่ ลองเข้าไปเล่นดู คือเราจะต้องอยู่ในรถไฟตรงนี้ใช่ไหม พอเราอยู่ในรถไฟตรงนี้แล้วใช่ไหมทุกคน เราก็จะสามารถอันนี้ได้ เฮ้ยโกโจโกโรโจซาโตรุ มาทำอะไรที่นี่รู้จักเจ้าแดงรู้จัก ROV ซาโตรุเปล่า ทุกคนครับมีแต่คนบอกว่า เอาเฮ้ยเอามาทำไมเอา อะไรอ่ะ เอาใหม่ก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองโหลด ROV มาลองเล่นดูนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงถ้าผมชื่อ ROV Channel มันก็ต้องเล่น ROV ด้วยสิเล่นเถอะบอกกับ เกมอื่นๆมันแบบมันดูไม่สนุกใช่ไหม งั้นก็ต้องมาเล่นอันนี้ไง เล่น ROV นี่มาละดูเหมือนว่าเราจะหลบหนีไม่ได้อะไรสักอย่าง โอ้ยเดี๋ยวนี้เราก็เข้ามาสู่แล้วกำลังโหลดโครงการ2การติดเชื้อ 80 10/12 12ผู้เล่นเลยเหรอ หน้าตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเรามาแล้ว อะไรวะ เอ้าไฟดับ มีให้เราข้ามได้เลยเราไม่ข้ามขอดูก่อน อะไรวะเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยทุกคนดูหน้าผมดีนะกับหน้าทุกคน คือตอนนี้เรามาอยู่ในโรงงานนะครับทุกคนคือเขาให้เราทำอะไร แล้วคือดูท่าวิ่ง โอเคนะผมตอนนี้เขาให้เราเฮ้ยเฮ้ยตาลาเลโลตาลาลาเฮ้ยตาลาเลโลตาลาลา ทาลาเลโลทาลาลา มันจะมาฆ่าผม เดี๋ยว อีกตัวหนึ่ง ไม่ ผมจะตายแล้ว no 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 แล้วก็ได้ช่วยผมด้วย เฮ้ยนี่ไงที่ชุบชีวิต ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทำไมอ่ะก็ไม่ได้กลัวหรอกครับ ให้เราไปตรงนู้น ให้เราไปตรงนู้นให้เราไปตรงนู้นเอามาตรงนี้อีก เออ ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อโอ้ยตาลาเล่โลตาลาลามา ตาลาเล่ ชุบชีวิตชุบชีวิตสิเอาใช้ไม่ได้แล้วเหรอเมื่อกี้ใช้ได้อยู่ ตาลาเล่โลตาลาลา โอเค มันจะไม่มีใครรอดเลย เดี๋ยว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 ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นแข็งไปซะ ไอ้ทาราเล่ ใครก็ได้ตอนนี้ช่วยผมหน่อย เอาเฮ้ยผมกลายเป็น monster สวัสดีครับน้องน้องครับ พี่มาแล้ว มีใครเหลือรอดไหม เราเป็น monster คองนะครับตอนนี้ มีใครเหลือรอดอยู่ไหมมีอยู่3คนโอ้โหว้าว อ๋อนี่คือพวกเรา เสร็จไป2ตอนนี้เหลือนุ้มกับผู้ชายอีกคนหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยนึกว่าไอ้นี่ เฮ้ยผู้ชายคนนั้นตายแล้ว เท่ากับตอนนี้เหลือแค่คนเดียว เรียบร้อยเอาผู้ชายคนนั้นรอดได้ไงอ่ะ โหรอดคู่เลยจังหวะนี้ แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึง เอาเฮ้ยมันเป็น มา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  นูบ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 ไปไหนนูบ พี่นูบจ๋าพี่มาแล้วนะ ไม่เจอพี่นูบเลยอ่ะพี่นูบทำไมมันลอกกันอยู่สองคนเนี่ย ตีไปเท่าไหร่มันก็ยังอยู่ปกติอะ เรียบร้อยรับรางวัลได้แล้ว เรียบร้อยก็ชนะไปได้อย่างหวุดหวิดนั่นเองเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันดีกว่าโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ